พ่อไม่หนีห่างรถนะครับพ่อพ่อเฝ้ารถอยู่ <laughs> อ่ารถสวยๆแล้ว สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ให้กับคุณพ่อ มาซื้อรถกับทางร้านเรานะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เห็นเห็น นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณพ่อ จะได้รับรถกลับบ้านไปเลย เออกลับบ้านไปพร้อม คันนี้วี วีโก้ตัวเจนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้า ลูกค้ามาซื้อสดนะครับ ซื้อสดก็ขาย ซื้อผ่อนก็ขายนะครับ ลูกค้า อันนี้ขึ้นมาเลย คันนี้ช่วงล่างดี มาเบิงมาเบิงมาเบิงช่วงล่างแล้วกันรถย่างเข้ามาได้เลย อ่า แหงดีอยู่ครับบอกง่ายๆบ่มีห้อยแมงห้อยอย่างดอกคัสโซคัสซี นี่ครับลูกให้ให้ลูกค้าได้ชมคัสซีด้วยเลย อ่าล่ะ เพื่อความเชื่อมั่น <laughs> เอามันกับไอ้พวกนี้มันเนี่ยก็ธรรมดาเขาแต่บ่มีแมงแบบผุอ่ะนะ บ่ได้ดำคัสซีแท้โรงงานได้กว่า นี่ให้เบิ้ง ล้ออะไรยังใหม่ๆอยู่เลย เดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะครับอันนี้ว่า
รับประกันบ่อย
รับประกันเครื่องยนต์พ่อบ่มีปัญหานะประกันเครื่องยนต์หนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหมื่นกิโลหรือสามเดือน อันใดอันหนึ่งถึงก่อน อ่า รับประกันแน่นอนวานบ่ห่าง <laughs> อ๋อนี่นะครับ ให้ลูกค้าเลยก็มองดูด้วยอ่าเรามีลิฟต์ยกให้ดูนะครับ ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว เราขายรถแบบ อ่า ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแป๊บหนึ่งครับผม ตอนนี้นะครับ พนักงานของร้านเราทั้งหมดเลยครับ มามาโฮมกันอยู่ที่จุดเดียวนะครับ ลูกค้ามาจากอำเภอ ประทายนะครับ ขอบคุณมากมากนะครับเออตอนนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตอนนี้ช่างทั้งหมดทั้งร้านมีอยู่สี่คนนะครับ เอิญมันหนีเบิร์ดสุกคนเลย โอ้พี่ถังเอาให้สะอาดเลยนะ พี่ถังคันนี้ได้ขายแล้วบอกแล้วใช่ไหมพี่ถังบอกว่าสวย พี่พี่ถังคนเคยหล่อนะครับ คนเคยหล่อ ตอนนี้มันไม่มีมันมีความหล่อไม่เหลือเลย เออทหารเก่าไปอยู่ภาคใต้มานะครับ ที่หนีรอดมาได้เพราะอะไร <laughs> ลีอยู่ลีแต่อยู่ในแคมป์ อัด ยาหล่อเย็น เดี๋ยวเอากองไปเป่าอีกรอบนึงนะพี่ตะวัน power น้ำมัน power ขาดอยู่นิดนึงนะพี่ภูมิ มันหลอดขาดบอกลามันก็ได้ ขาด ถามไอ้พี่นิพนธ์เนอะเอาไปใส่ หลอดไฟตัดหมอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลอดไฟหลอดไฟหลีขาดไปหลอดนึง อันนี้อันนี้ก็ขี่ดีๆนะครับ แต่ช่างไม่มีเวียก ช่างภูมิ ไป <laughs> เงือดไหลมันมีเวียกเข็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าก่อน น้องไอติดตามเพจด่วนไป
เออ
ขออนุญาตอ่ามาทางนี้จังสิ
สองเดือนสามเดือนอะไรครับ
โอ้สองสามเดือนได้ พาพ่อมาเลย
แม่ครับ
เอ่อเมื่อมามามาเบิ่งเอาโดยตัวโดยตา
ครับ
เออว่าเป็นร้านจังได จากประทายนะโคราช น้องเขาซื้อสดนะครับเราก็จัดเต็มให้เลยอย่างนี้มากับคุณพ่อนะครับพ่อไม่หนีห่างรถนะครับ